สวัสดีค่ะ GURU จราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ พบกันในเช้าแรกของการทำงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับสภาพการจราจรที่รายงานสดๆแบบเรียลไทม์ค่ะ เช้าวันนี้เนี่ยนะคะบนทางหลวงหลายเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร ยังคงมีปริมาณรถมากอยู่นะคะ แม้จะไม่มากเท่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ในส่วนของกรุงเทพมหานครเองค่ะ ถนนหลายสาย ปริมาณรถนี่หนาตาขึ้นชัดเจนเลยทีเดียวค่ะเราจะไปติดตามสภาพการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งเหนือ ที่ถนนวิภาวดีรังสิตกับ GURU จราจรในพื้นที่คุณเมธินาถอ่องสุวรรณค่ะ
ค่ะคุณจิรนุชคุณผู้ชม GURU จราจรกับเมทิน่าเช้านี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามสภาพการจราจรบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้ากันค่ะ สภาพการจราจรโดยรวมขณะนี้นะคะ การจราจรถือว่ามีปริมาณรถหนาแน่นมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่องทางด่วนด้านในและช่องทางคู่ขนานด้านนอกนะคะ เนื่องมาจากประชาชนส่วนหนึ่งค่ะ เริ่มทำงานในวันแรก หลังจากช่วงวันหยุดยาวปีใหม่กันแล้วนะคะ และประชาชนอีกส่วนหนึ่งค่ะ เลือกที่จะเดินทางกลับเข้าเมืองในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะทำให้การจราจรบริเวณนี้นะคะ ติดขัดค่อนข้างมากค่ะ โดยจะติดไปจนถึงหน้าฐานทัพอากาศดอนเมืองเลยละค่ะ และช่องทางคู่ขนานด้านนอกนะคะ ก็ต้องรถก็จะต้องเข้ามารวมกับช่องทางด่วนด้านในค่ะทำให้สภาพการจราจรบริเวณนี้นะคะ จะติดขัดมากยิ่งขึ้นไปอีก จนถึงบริเวณหน้าท่าอากาศยานดอนเมืองเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางตอนนี้ค่ะ ควรจะวางแผนการเดินทางสักเล็กน้อยนะคะ และนี่คือสภาพการจราจรแบบสดๆ บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่คุณธีรนุชเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณเมธินาถค่ะแม้แต่ที่เห็นตำตาเลยนะคะ จักรยานยนต์หลายคันทีเดียวค่ะ ที่ใช้วิภาวดีรังสิตในช่องทางด่วนนะคะ พักกันครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามี ห้า อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้านี้มาฝากกันค่ะ และช่วงนี้มาติดตาม ห้า อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้นะคะเริ่มจากอันดับที่วิกฤตน้อยที่สุดค่ะนั่นก็คืออันดับที่ห้านะคะถนนพหลโยธินขาเข้าค่ะช่วงก่อนถึงต่างระดับบางปะอินปริมาณรถมากนะคะแต่ว่าใช้ความเร็วได้ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันดับที่สี่ถนนพระรามสองขาเข้าค่ะช่วงกิโลเมตรที่เก้าและสิบนะคะช่วงนั้นรถก็เยอะเช่นกันแต่ว่าความเร็วเนี่ยใช้ได้มากกว่านะคะนั่นก็คือ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันดับที่สามถนนพัฒนาการขาเข้ามุ่งหน้าแยกคลองตันค่ะปริมาณรถมากติดสะสมที่แยกคลองตันเนื่องจากรถที่มาจากรามคำแหงและสุขุมวิท อันดับที่สองถนนรัชดาภิเษกขาเข้าค่ะจากสะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้าแยกประชาชื่นนะคะปริมาณรถมากเนื่องจากถนนกำแพงเพชรและถนนวิภาวดีรังสิตมีรถเข้าขนส่งหมอชิดจำนวนมากค่ะ และอันดับที่หนึ่งนะคะวิกฤตสุดๆในช่วงเวลานี้คือถนนสาทรเหนือค่ะจากสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินลงมานะคะรถสะสมมาตั้งแต่ก่อน หกนาฬิกาแล้วค่ะแล้วก็มีสะสมที่หน้าโรงเรียนด้วยคำแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงนะคะแนะนำให้คุณใช้ซอยสาทรสิบ สาทรหก ถนนปั้นซอยคอนแวนต์เพื่อเข้าสู่ถนนสีลมสุรวงศ์พระรามสี่และพระรามหนึ่งจะสะดวกกว่ากันมากเลยค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้รายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคมถึง สาม มกราคมค่ะมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะคะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครั้งเสียชีวิต สองร้อยหกสิบ รายและบาดเจ็บ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รายค่ะจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะคะนั่นก็คือจังหวัดเชียงขออภัยค่ะจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ พบกันอีกครั้งในช่วงเย็นกับ guru จราจรสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ